นะครับพี่น้องครับตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้ สินำพาพี่น้องนะครับมาฟังนะครับเรื่องเล่าของ รายละเอียดต่างๆนะครับซึ่งมื้อนี้อาจารย์สนชัยกับบอสโจครับมาคุยธุระแบบด่วนๆนะครับบ่รู้ว่าธุระอิหยังนะครับ แต่ว่าตอนนี้จักอยู่ไสบุอยู่ไสบุล่ะ โอ้อยู่พุ่น <laughs> ไปอีหยังนั่นอันคอนวอยหรือคนขับรถใหม่ของสาวน้อยติหรือจั่งใด
จะลดตำแหน่งจะลดตำแหน่ง
<laughs> โอ้ อันย่างหาหยังก็ว่าความหมาย
ผมมาเบิ่งทีนี่มาเบิ่งทีว่า
อันมื้อนี้คือได้ยินข่าวว่าอันบอสโจโทรหาอันอาจารย์สนชัยโทรด่วนๆว่ามีธุระสำคัญที่สิคุยมื้อนี้มาเฮามาหยังก็มื้อนี้
มาเบิ่ง
คือว่ามีธุระสำคัญ
มาเบิ่งไอ้สิตั้งศาลพระภูมิ
อ๋อ
ถ้ามาเบิ่งตั้งศาลพระภูมิเขาก็มาเบิ่งทีแถวนี้มาเบิ่ง
อ๋อครับหลังจากที่บ้านนี่เบิ่งพี่น้อง อันคลิปก่อนก็ให้เบิ่งแล้วนะครับพี่น้องครับบ้านบอสโจอันนี้อยู่ดูข้างหลังครับพี่น้องครับ
เบิ่งข้างหลัง
เบิ่งข้างหลังนะครับ
เพราะว่าจากนี้มันไปพุ่นเนาะ จากนี้มันไปพุ่นศาลพระภูมิก็สิมาอยู่ด้านหลังก็บ่ได้ครับ
ครับ ครับต้องอยู่ด้านหน้าติ
อยู่แม่นอยู่ด้านหลังก็บ่ได้ไปอยู่ทางนี้ก็บ่ได้เพราะว่าหน้าเวทีเขาก็อยู่นี่
ครับบัดที่นี่สิไปตั้งไสบัดนี้
หน้าเวทีคงจะไปด้านหน้าต้องไปดูด้านหน้าเพราะว่า
ครับ
ทางหน้าเวทีเขานี่ก็มันสิเป็นอาณาจักรเข้าไปพุ่นที่มันสิกว้าง
อันทางพู้นเพิ่นก็ซื้อแล้วแม่นบ่
เพราะว่าเขาเพิ่ม เพิ่มเติมซื้อแล้วที่กว้างแล้วอยู่ทางนั้น
อืม ครับทางพู้นก็ซื้อแล้วพี่น้องเหลือแต่ถมเด้อพี่น้องเด้อ
กว้างแล้ว บัดนี้เราสิไปเบิ่งทางหน้า
ครับ
ทางหน้าดีกว่าเพราะว่า เฮาเบิ่งแล้วตรงนี้ก็บ่เหมาะสมจักหม้องเพราะว่า
อืม
การที่จะทำธุรกิจบันเทิงเนี่ยคนมันมาหลาย
ครับ
กันคนมาหลายกันวนเวียนกันเดี๋ยวก็มาขี่มาเหี่ยวมันน่ะบ่ได้อยู่หม้องนี้บ่ได้เพราะว่า
อืม เดี๋ยวผู้นั้นผู้นี้ก็สิเว้าแนวนั้นแนวนี้เนาะบางคำ
เออน่ะเฮา
บางเทื่อบางทีครับลูก
ต้องไปเบิ่งทางหน้า
หลายพ่อพันแม่มาพ้อกันพี่น้อง
แต่ว่าอันนี้เฮามาเบิ่งแล้วเมื่อกี้นี่สะดุดตาสะดุดตา
แน่จั่งซั้นแหล้วตัวใดล่ะ
เนี่ยอีหลีอีหลีอีหลีพี่น้องเบิ่งไว้เด้อเนี่ยเบิ่งไปท้ายพี่ท้ายพี่
เออนี่ล่ะก็ถ่ายอยู่นี่ล่ะก็เห็นอยู่
ท้ายนี่ เบิ่งนี่ล่ะเนี่ยคันจับใส่กันเอาเนี่ยเอา28 82 96เนี่ยเอา82 96ก็ได้เดี๋ยวลองเบิ่ง
อืม นั่นล่ะเอา
งวดนี้พี่น้องเนี่ยมาแล้วสะดุดตาเลย เนี่ย
<laughs> บอก
พระเอกพระเอกนางเอกก็
บอกเลขไปในตัวครับพี่น้อง เอาไป ครับทีนี้ไปเบิ่งก่อน นะครับ เรื่องนี้นี่เองนะครับที่
คุณนิ่มเนาะ คุณนิ่ม
ไปบัดที่ไหนเฮาสิไป
ไป ตามไปดู
เบิ่ง ถ้านี่ไปเบิ่งแล้วมันบ่ได้
โอเคครับปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับวอลเปเปอร์นะครับ
เออ
ชื่อร้านอะไรนะน้อง นี่เห็นไหมผมสนใจครับร้านอยู่ไหนครับร้านพยุกรุงเทพครับพี่น้องครับร้านพยุกรุงเทพผมมีสาขา
ไป
ไป
ดูแลพี่น้อง
เดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อน
ไปเบิ่งครับผม
นะครับทั่วประเทศครับ
ตามไปเบิ่งก่อน
ไปย่างไปเบิ่งก่อน
สวัสดีครับพี่แม็กพี่ชัยสวัสดีครับ
มีโฮมบ่
บอสปะ
พี่ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ดูสดๆทางด้านไลฟ์สดไม่ปิดเลยนะจ๊ะ
มาเบิ่งสถาน
นี่เป็นห้องขายของนะครับ พี่น้องเบิ่ง
เพราะว่าตรงนี้จะเป็นทางเข้า
ใหญ่กว้าง ครับ
ตรงนี้จะเป็นทางเข้า
ติดถนนเลย
ทางเข้าหมองนี้ก็ที่นี่ล่ะ
ครับ
นี่หมองนี้หมองนี้ยังไม่ทันได้ถมเพราะว่าเขาซื้อใส่หมองใหม่
ครับ
แต่ว่าหมองนี้มันสิเป็นทางเข้าหมองนี้เนี่ยมันไป
ซื้อใส่จากหม้องใดไปหม้องใด
นี่ทางนี้
ตรงทางนี้เลยแม่นบ่พี่น้อง
ลงไปกว้างๆไปทางพูนพูนพูนไปฮอดหมองคนยืนอยู่พุ่นอ่ะหมองเสาพุ่นอ่ะ
พู้นเบิ่งพี่น้อง ครับ
แต่บ่ทันได้ถึงเสาไฟฟ้า
อืม
แรงสูง เขาเรียกว่า เป็นที
ตรงบริเวณนี้เพิ่นว่าเป็นหยังเกาะทางเข้ามันแคบ
ทางเขามันแคบ
ทางหน้ามันแคบ แต่ว่าทางในมันลึก
ทาง
มันลึกทางใน
นี่เป็นที ขันมันเขาเรียกว่าน้ำเต้า
เออ
เป็นทีถุงเงินถุงทอง
ครับ
นะครับอันนี้ก็
เอาไปพาพี่น้องไปเบิ่ง นะครับ
อันนี้มันเป็นทางเขาเนาะเป็นทางเขาแล้วบัดนี้เราก็
กว้างใหญ่อีหลีพี่น้องอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่นะครับให้พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับ บ้านบอสโจนะครับ ราคาบ่ต่ำกว่าประมาณ รวม built-in รวมเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ ประมาณอยู่ที่หลักสิบนะครับพี่น้อง หลักสิบล้านพู้นล่ะทรงคือนะครับ ประมาณนั้น นะครับ ผมขออยู่หลังละล้านก็พอล่ะ หลังละล้านก็สิมีปัญญาสร้างบ่บุ <laughs> นี่นะครับพี่น้อง
โอ้ยขนหัวลุก
หือ
มาฮอดนี่ขนหัวลุกเลยนี่
เอาหม้องนี้ติ
สงสัยต้องอยู่หม้องนี้
คือจั่งอยู่ใกล้เสาไฟฟ้าแรงสูงแท้
อยู่หม้องนี้แล้วก็สิหันหน้าไปทางพุ่น
ทางพู้นเป็นทางทิศ
แม่ทางพุ่นเป็นทางทิศเหนือทิศตะวันออก
เหนือ ครับ
เหนือทิศตะวันออก เป็นพอดีเลยเพราะว่ารถก็สิแล่นเข้านี้ถ้ามองนั่นก็คันถมขึ้นเหมาะคันถมขึ้น เสาไฟฟ้าเป็นเสาแดน
ครับ
ต้องทำเรื่อง
ทำเรื่องหยัง
ให้ย้ายเสาไฟฟ้าไปอยู่เขตแดน
อืม
เดี๋ยวต้องรอนั่นมาเบิ่งหม้องนี้
อืม ยูทูบเบอร์คนใหม่เด้พี่น้องครับ
ก็คือนี่แหละที่เขาซื้อเพิ่มเติมนี่
ครับ
ซื้อเพิ่มเติมแต่ว่าเสาไฟฟ้าเนี่ย ก็อยากให้ทำเรื่องไป
อืม มันพอกระเทินเนาะ มันน้อยน้อยหนึ่ง
ขอให้ทำเรื่องให้เสาไฟฟ้าไปอยู่จุดแดนพอดีเลย
เนาะ อา อยู่ตรงหม้องคูคันคูพอดี
อยู่เขตแดนคันแท่หน้าน่ะล่ะ
ครับ
แล้วก็ถมหม่องนี้หลังเขามันสิไปจังซี่แล้วมันสิบานออกทั้งหลัง
อืม
บานออกทั้งหลังเนี่ยจังไดก็บ่เต็มมีแต่ไหลเข้าก็บ่เต็ม
ครับพู้นน่ะพี่น้องอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่
พู้น ฮอดพู้นเดะพี่น้องครับ ฮอดพู้นน่ะ หม้องหลักเสาไฟ อั่น เสาไฟแรงสูงพู้นเนาะ
พูดละ
ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง
มองพูดละ เสาไฟแรงสูงแต่ว่าอันนี้เฮามาเฮ็ดไว้นี่ตอนนั้นเฮามาเฮ็ดไว้
อันนี้เป็น แม่นางธรณีมวยผมนะครับ
เออ อันนี้ก็คือตัวนี้เขาก็สิยับไปอยู่ในเขตเดียวกันนะตัวนี้ก็ได้ยับไปเขตเดียวกัน
ครับ
แม่ธรณีมวยผมนี่ก็จะไปไว้หันเพราะว่าต้องยับออกจากทาง
อืม
ยับออกจากทางไปไว้จุดนั้นพอดีเลย แล้วก็ทางเขาพอเลี้ยวรถเข้ามาปั๊บก็สิพอดีบ่ได้อยู่หม่องหักมุมพอดี เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเฮามาสัมผัสแล้วอยู่หม่องเนี่ย สัมผัสแล้วอยู่หม่องนี้นี่มันเป็นหม่องที่ช่องไฟพอดี เสาไฟพอดี
ครับ
สิอยู่หม่องนี้สิอยู่หม่องนี้ เดี๋ยวรอบอสโจมาจักหน่อยก่อน พักไว้ก่อนพักไว้กันกะว่าเฮา
นะครับพี่น้อง
อันนี้คือเสาหนึ่งอันนี้คือให้หันหน้าไปเฉียง
เฉียงคือจั่งบ้านนี่เนาะเป็นทิศเหนือเลยเนาะค่ะ
นี่ แม่นหันไปคือรูปเฉียงบ้านนี่ล่ะ เสามันสิมาสิเฮาก็สิหันหน้าเฉียงมาให้เฉียงมาจังซี่เพราะว่ามันต้องให้เฉียงออกเข้าไปใส่ต้นตาลนี่
อืม อืม
นี่เด้
เฮ้ยเหนือพอดีเนาะอันนี้เหนือพอดีเลย
นั่นล่ะเสาหนึ่งอยู่นี่
อ๋อจะได้รู้ว่า
แล้วก็
อ๋อนี่นี่เหนือพอดี
อันหนึ่งก็อยู่นี่เนี่ย มันจะได้ทั้งทิศตะวันออกทั้งทิศ
ออกด้วยเหนือด้วย
เหนือ
ค่ะ
ก็ดีพอดีมัน
หมายถึงว่า ตรงนี้เลยเนาะค่ะ
นี่ละตรงนี้ละคือ
ที่ว่าเฮ็ ดแท่นศาลเนาะก็สิมีศาลพระภูมิแล้วก็ศาลตายายเนาะ
แมนมันสิคือยังเฮาทายมานั่นล่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เนี่ยต้น
อันนี้แม่นหยังคะนี่
โอตัวเนี้ยมาตั้งเป็นเสาซื่อแล้วมันตอกบ่ได้
อันนี้หม้องเสาเนาะค่ะอ๋อ
มันเสามาวางไว้เป็นรูปไว้จังซี่
อ๋อ อ๋อค่ะ
เฉียงทางนี้
บัดนี้
นะครับพี่น้อง
ตัวที่ว่าเฮือนเฮาก็ต้องเฉียงไปทางนี้อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะเป็นทิศเหนือ
แล้วตัวนี้คันเฮาถมที่เรียบร้อยแล้วต้องขอทำเรื่องย้ายเสากรมไฟฟ้าเขาขอไปอยู่เขตแดน
อืม
ต้องย้ายออกเข้าใจบ่เสาไฟฟ้าแรงสูงเฮาเนี่ยขอแต่เสาเดียวยับออกไปแค่นั้น
อ๋อ มันสิเป็นจังหวะเขาอยู่แม่นบ่ค่ะเขาบ่ว่าบ่หมายถึงว่าช่วง
แค่5เมตร โอ้บ่ว่าเพราะว่า
อ๋อ
ทำเรื่องขอย้ายเสามันติดเขตทางเข้าเฮาสิสร้างหยังเขาก็ให้ย้าย
อืม อืม
ทำเรื่องย้ายไปแต่ว่าค่าใช้จ่ายเขาก็อาจสิมีแต่บ่มีหลายหรือบ่มีเลยก็ได้ขอแต่เฮาทำเรื่องถูกต้องให้ไปอยู่เขตแดนเฮา
น่าจะเป็นเรานี่แหละเรานี่แหละเป็นคนใช้
อ๋อค่ะ
ครับ
อันใดก็แล้วแต่ขอให้อยู่เขตแดนตรงหมุดเขตที่ เพราะว่าเฮาก็สิได้ยกสายยกหยังขึ้นอีกถมทีขึ้นอีกเฮาก็ยังค่อยสิได้ แบบเป็น แนวสิเข้าเขาเรียกว่าเคล็ดลับ สิ่งที่จะเข้ามาอย่าให้มันด่า
อย่าให้มีมากัน
อย่าให้มันมีแนวมากันหูมันเข้าอย่างเดียว
ให้เขามาทางเข้าให้มันแบบ เข้าง่ายๆเงินทองเข้าง่ายๆเนาะ
นั่นล่ะ ทุกอย่าง ให้มันเข้า อย่าให้มีแนวข้างหน้าไปเขาเรียกว่าอย่าไปกวนหน้าด่างคันแม่นปลาเนี่ยสิมาเข้าไส้เนี่ยมันมีแนวไปกวนมันบ่เข้า
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวโบราณเพิ่นว่าเฮาก็ย้ายออกแล้วก็เพื่อความบ่ฮ้อนบ่ไหม้
อืมเสาไฟด้วยเนาะ
เสาไฟมันเข้าหน้าบ้านบ่ร้อนบ่ไหม้
แต่ว่านี่
แต่เนี่ยเขาบ่ได้อยู่บ่ได้อยู่ใต้ไฟเด้
อ๋อ บ่ได้อยู่สายเนาะ
บ่ตัวเพิ่นสิมาอยู่พี่
อ๋อค่ะ
สร้างฐานออกมา ตัวนี้มันสิบ่แคบเด้บัดนี้
อืม
คือกะว่าทางยาวนี่สิมากว้างฮอดไสก็แล้วแต่ว่าเฮาเฮ็ดเข้ามามันได้เพราะว่าทางนี้มันกว้างทางเขาไว้แล้วเพราะมันมีอยู่ทางพุ่นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้เฮาเลียบเพิ่นอยู่ทางนี้เฮาสิไปอยู่กลางก็บ่ได้ เพราะเฮาต้องเอาอยู่ตรงนี้เป็นอาณาจักร อันนี้ก็คือให้เพิ่นอยู่เขตนี้เลยทางนั้นเฮาก็สิยับเพิ่นเข้ามา
ค่ะ
เพราะว่าทางนั้นมันเป็นทางเข้าพอเลี้ยวรถเข้าปั๊บมันสิไปชนเพิ่นก็บ่เอา ต้องรถให้เลี้ยวเข้ามาซื่อตรงมันก็ยังว่าสิตรง นี่ เพราะว่าคันเฮาอยู่หม้องหันบ่ล่ะเวลาหัวรถมันสิเลี้ยวเข้ามาปั๊บมันก็สิไปชนเพิ่น
อืม
แต่ว่าเพิ่นเลี้ยวเข้ามาปั๊บแล้วรถมันก็สิตรงไปอย่างเดียวอันนี้ก็คือทุกอย่างมันจะถูกโฉลกมันจะไม่มีอะไรติดขัดเลย การเข้าการออกการหยังก็แล้วแต่มันจะบ่มีหยังติดขัด
แม่น
คือตั้งไว้ตรงนี้อยู่นำนี้รวมหมดทั้งธรณีทั้ง ศาลตาศาลยายศาลใหญ่ศาลหยังก็แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดอยู่นี่ ส่วนเฮาสิเฮ็ดเป็น โมเดลของเฮาเป็นน้ำตกน้ำหยังก็จังไปเฮ็ด
ใช่ๆเขาก็สิขยิบเข้ามา ข้างหน้าแล้วก็แบบ เดี๋ยวเข้ามา
นั่นล่ะเฮาสิเฮ็ดเป็น น้ำตกให้มันไหลจากกันเลยก็แล้วแต่ของเฮามองหันน่ะ
โพดน้ำ
เพราะว่าอยู่หันมันต้องมีน้ำก็เพื่อความเย็นให้มันไหลเวียน มันก็อยู่คนละหม่อง มันจะไป มันอยู่ตรงนี้มันเป็นอาณาจักรเขาแล้วเขาก็ต้องเฮ็ดแล้วก็ ป้ายบางทีเขาก็เฮ็ดป้ายเฮ็ดหยังเขาก็เฮ็ดอยู่ทั้งมุมทั้งพุ่น ให้มันอยู่ที่แนวเดียวกันอย่าให้มันเกะกะทางเขา เขาเรียกว่าเป็นแดนแล้วทั้งนั้นก็มันก็เป็นทางเขาอย่างเดียว คันยับเสาไฟออกแล้วก็ถมที่เข้ามาเนี่ยโอ้ยงาม บ่มีแนวกันอันนี้คือเฮาเฮ็ดแล้วนี่
ครับ
ท่านที่เบิ่งคลิปอยู่เนาะเพราะว่า ตรงเสาไฟเฮาก็ทำเรื่องใหญ่ แล้วก็ที่นั่นเฮายังบ่ทันได้ถมเฮาก็ไปถมเรียบร้อย ที่หม้องนี้มันสิกว้าง ก็คือทางนี้เป็นที่ของเพิ่นแล้วเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังแล้วปลูกสร้างเฮาก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว คนเข้ามาเขาก็บ่ได้อยู่นี่ คนเข้ามาก็สิเข้าไปทางพุ่นคันไปจุนจ้านก็สิไปอยู่พุ่น เขาเรียกว่าไปจุนจ้านอยู่พุ่นแต่หม้องนี้มันเป็นที่ของเพิ่นจุนจ้านบ่ได้ เข้าใจบ่ คันเฮาสิไปเฮ็ดอยู่พุ่นนั่นก็คนย่างส่วนไปส่วนมา มันไม่ใช่ที่ อันนี้เฮาก็ต้องนั่น แม่ธรณีหรือภูมิเจ้าที่ คันว่า มันมีแนวข้องแนวคา หรือพ่อสงกรานต์ หรือครอบครัวมันเดือดร้อน หรือผู้ใดเป็นอันใดในภายในครอบครัวของอาณาจักรของสาวน้อย ภูมิเจ้าที่ใหญ่หม่องนี้ เฮาก็สิเฮ็ดให้หม่องนี้ คือมาเบิ่งแล้วแล้วก็ให้สบายใจว่า เฮาสิเฮ็ดให้ยิ่งใหญ่ เฮาสิเฮ็ดให้สมเกียรติ สมภูมิ แล้วก็หม่องอยู่นี่ก็คือสมฐานะ สมฐานะ เฮ็ดขึ้นมาอย่างสวยงาม บ้านก็หลังงาม หม่องอยู่เพิ่นก็หลังงาม แล้วก็คันทุกสิ่งทุกอย่างมันติดมันขัดมันข้องมันคา หรือไปต้องไปซูนสมาชิกบริวารของเฮา ก็ขอให้คายออกซะ ตัวนี้เฮามาเบิ่งให้เรียบร้อยแล้ว มื้อสันวันดี เฮาก็สิได้เฮ็ดให้ดีงาม แต่ว่าต้องเฮ็ดไอ้นั่นขึ้นแม่นบ่ ไอ้ยกสูงขึ้น
แม่นค่ะ เป็นแท่น
ถมอิฐ ถมไอ้ปูนบ่
แม่นค่ะ
เออ นั่นล่ะ ก็คือหมายถึงว่าเฮาต้องยกขึ้นมา ก็บันไดขึ้นให้ได้สามชั้น เฮาย่างขึ้นมาเฮาก็สิมานั่น ข้างๆ รอบๆ เฮาก็บ่แน่ เฮาก็สิเฮ็ดเป็นโซ่ย่อนอะนะ
แม่นค่ะ
เป็นเสา เฮ็ดให้แบบสวยงาม
เขตรั้วเพิ่น
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้ดีให้งามแล้วล่ะ บ่มีหยังติดขัด แนวหมู่นี้ลูกหลานเขาก็นับถืออยู่ดอก เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ ภูมิเจ้าที่เจ้าทางลูกหลานเขาเฮ็ดนำทำตามเบิดนั่นล่ะ มันมีแนวข้องแนวคาหม่องใดก็ตอนนี้ก็อย่าฟ้าวปรับไหมใส่โทษ ให้ดีให้งาม หรือพอหัวหน้าคณะเราเป็นเจ็บนั่นเจ็บนี่ หรือแม่เพิ่นเป็นนั่นเพิ่นนี่ ก็ขอให้ดี นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปละ นับตั้งมื้อนี้เป็นต้นไป เพราะว่าหม่องนั่นเฮาก็สิได้ยับย้ายออกให้ เฮาสิได้ย้ายออกให้เสาเนี่ย โอ้ งามปานหยังบัดนี้ คันย้ายเสาออกไป ไอ้ย้ายเสาออกไปเขตแดนเนี่ย สิบ่มีแนวข้องแนวคา สิบ่มีแนวข้องแนวคาก็ได้เรียบร้อยแล้ว ได้สถานที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
อาณาจักรของเพิ่นก็สิอยู่หม่องนี้ อาณาจักรของมนุษย์ก็สิอยู่พุ้น ภูมิเจ้าที่ก็สิย้ายมาอยู่นี่หมด สิเลี้ยงใหญ่ จัดเลี้ยงใหญ่ มื้อบวงสรวงขึ้นก็สิจัด
ผมหาฮ่มบ่พ้อ
เออ นี่
เอาจะได้อาจารย์ตั้งใส่ล่ะ
นี่คือเฮ็ดมาแล้วนี่ก็เฮ็ดแบบเฉลียงออกมาแบบบ้านนี่แหละ หันหน้าไป นี่ ชื่อต้นบักคำแปเฮานี่ ชื่อต้นตาลนี่ หม่องคนยืนอยู่พุ้นล่ะ หันหน้านี่ออกมานี่ บัดนี้หม่องนี้ให้ไปทำเรื่อง นี่ให้ไปทำเรื่องนี่ เดินเรื่องเสาไฟฟ้า ขอให้ย้าย แต่ว่าต้องทำเรื่องให้โดนเติบ ปรึกษาเขาทำเรื่องเขียนแบบใดครับ คำขอครับ
แล้วง่ายอยู่การไฟฟ้า
ย้ายไปอยู่เขตแดนได้บ่ครับ เพราะว่าไอ้สถานที่ของผม ผมจะเฮ็ดอยู่หม่องนี้ สิทำอันนั้นมันเข้ารถเข้ายากครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ กำลังเตรียมย้ายตั้งติดตั้งศาลครับ บ่แม่นย้ายครับ
ตั้งศาล
เจ้าที่เจ้าทางครับ
วันนี้วันเสาร์
ให้อาจารย์สนใจครับ เห็นไหม
เพราะว่าอยู่นี่ก็บ่ได้อยู่ บ่ได้อยู่ใต้สายไฟ เออ บ่ได้อยู่ใต้สายไฟ ทางหลังเพิ่นก็สิมี คือกันกับบ้านเฮาเลยน่ะ คือกันกับบ้านเฮา
เดี๋ยว
เพราะว่าเฮาก็สิเฮ็ดก่ออิฐขึ้นมา แล้วก็ให้มันได้ กะว่าเฮาสิขึ้นจากนี่สิขึ้นไปไหว้ให้มันได้จักสามขั้น
ที่เดิม
ใช่ ฐานปั๊บ
หันหน้าเพิ่นเป็นลงไปพุ่นบ่
เออ หันหน้าลงไปพุ่น พุ่นละมองขี่มอเตอร์ไซค์มานี่เห็นเลย
ครับ โอ้ นี่บ่ เอาซ้ำนี่บ่
เออ นี่คือสิเอากว้างจังใดก็ได้
เอากว้างอย่างไรอาจารย์
เออ กว้างเฮาก็ต้อง กว้างเฮาต้องยับไป เออ ยับไป ยับไปนั่นแหละ แต่ว่าให้เฮ็ดเป็นเขตไว้
เสาหม้อ
นี่ล่ะ เฮาต้องย้ายเสากันยับ
ประมาณนี้เนาะ
แต่ว่าอย่าให้ไปอยู่ใต้สายไฟ เออ เฮาย้ายยาวมาเนี่ยแหละ ถ้าจะเกิดตรงนี้ก็เลี้ยงใส่
ปักหมุดไว้ ปักหมุดไว้เลย
เออ นี่ละ เนี่ย หม่องนี้ก็เลี้ยงใส่ต้นตาล มันปักบ่ได้ คันปักนี่ปักแล้วเนี่ย
แล้วก็ทางเขา
เออ นี่คือทางเขา เพราะว่า
ใช่ เฉียง ใช่
แนวเดียวกับบ้านเลยบ่
มันเลยขวาง เราจะ
เพราะว่าต้นเสาไฟต้นนี้ทำเรื่องย้าย
ครับ
ทำเรื่องย้ายไปอยู่เขตแดนเฮา เขาให้ย้ายอยู่แล้ว เขามาย้ายแล้ว
โอ้ โอ้ มันตั้ง มัน
วันจันทร์ก็ได้
นั่นพอดี
เขาเรียกว่า
ยุ่งยากนะคะ ต้อง
มันมาตันทางเขา คือยังป่าเขาไส้เฮาเนี่ย
ครับ
มันมีแนวตันทางมันก็เข้าบ่ได้ แต่ว่าเฮาอยากเปิดให้มันกว้างให้มันเข้างามๆ
เอกสารเราใช้อะไรบ้าง
ยับไป ไปอยู่เขตแดนเฮาเลยบัดนี้
ของเขาซื้อไหมบางสอง
เออ เออ นี่ล่ะเนี่ย หม่องเขาซื้อใหม่นี่ล่ะก็จั่วเขาสิมาย้ายให้ก็โดนเติบอยู่ เฮาก็ทำเรื่องคำขอ
อาจจะวันอังคารก็ได้ค่ะ
ส่วนหม่องนี้เฮาก็เซตเป็นแบบน้ำตกให้ ให้มันสวยงาม เพราะว่า
ชื่อเรานี่แหละ
เวลาเลี้ยวรถเข้ามาปั๊บ มันก็สิบ่ได้มาตำศาลกัน เฮาไปไว้พุ้น
ตั้งศาลใหญ่ๆ
เออ เพราะว่าศาลเจ้าที่อยู่นี่ก็อยู่นี่ บัดนี้เฮาสิเลี้ยวเข้ามาปั๊บนี่ มันสิ เพิ่นก็สิอยู่นี่ เฮาก็สิได้พอดีเลย
ทางเพิ่นล่ะครับ
เออ นี่คือหม่องละหม่องละ
มันน่าจะประมาณ
ครับ สิมีสิตั้งอันใดแน่อาจารย์ หมายถึงว่ามีอิหยังแน่
ศาลตาศาลยาย
ครับ
ก็ตามที่ถ่ายรูปมานี่ล่ะ ศาลตาศาลยาย
ขวาค่ะ
ครับ
หันหน้าเข้า
ศาลตา บ่มีแนวยากดอก เฮาตั้งขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวก็ฮอดมื้อเฮาก็จั่งค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าเฮาจะเอาไว้หม่องใด อยู่นำเพิ่น อยู่นำกันจั่งใด
ครับ
เออ เฮาอยากได้ใหญ่แบบใด อยู่กับการเฮาไปเบิ่งศาลไว้เด้
ครับ
เฮาไปเบิ่งไว้แล้วสิเอาน้อยเอาใหญ่ซะแล้วก็ขยายกว้าง ขยายกว้างไปอีก เฮาสิเฮ็ดแบบใด แต่ตรงนั้นเฮาก็สิเฮ็ดเป็น
เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อเอามาเทปูนแล้วเนาะ
เออ เทเลย หม่อง
ปูนมาเลยเนาะ
เอามาเลย เอามาเฮ็ดเลย ผู้ใดก็สิเฮ็ด แล้วก็หม่องหั้นเฮาสิเฮ็ดเป็นน้ำตกให้นั่น ทางนั้นเข้ามาน่ะ
บัดนี้พระแม่ธรณีตรงนั้นเด้
เออ แม่ธรณีก็
ย้ายเพิ่นมาเนาะ
ย้ายอยู่นำกัน พี่หมดล่ะ
เออ
เออ แม่ธรณีก็ย้ายมาอยู่นำกัน แม่ธรณีนี่ก็คืออยู่นำกันนี่ล่ะ แม่ธรณีก็ได้
ครับ
หม่องหั้นเฮาก็สิเฮ็ดเป็นแบบน้ำตก คันบ่ย้ายก็เอาไว้หั้น ก็เฮ็ดน้ำตกอยู่หั้น มันบ่ยากดอก เพราะว่าตรงนั้นมันมีอยู่แล้ว
ครับพี่น้อง
เออ เพราะว่าเลี้ยวรถเข้ามาปั๊บ
กัน
มันก็
สิตั้งสถานที่ตรงตั้งศาลพระภูมินะครับพี่น้องเนาะ
ตำศาลพระภูมิ
นะครับ ของอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ ได้
ครับผม
ไปทางพุ้นแล้ว